だからもうね、今ダムが見えたからね、もうかれこれ下の方に。Much contributed to the protection and control of flood and
ครับผมจะลำธารมาอะไรแม่น้ำเนี่ยฮะ
Sir, give me เป็น basin I have problem about earthquake. You have earthquake like that earthquake.
เขาจะรับโดยเฉลี่ยนะครับ ไม่เกิน 7.5 ลิตรนะครับ แต่เนื่องด้วยเขื่อนตรงนี้ครับนางาซากิก็คือเป็นพื้นที่ที่แผ่นดินไหวน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ถ้ามาครับ จะไม่เกิน 4 ประมาณนั้นนะฮะ ถึงจะมา 7 ก็รับได้ครับผม ก็อะไรฮะคือรัฐบาลนะครับคือฝั่งของนางาซากินะครับเป็นผู้ ออกเงินทั้งหมดนะครับ ส่วนช่างนะครับช่างที่ใช้ครับเป็น คนญี่ปุ่นนะครับ เป็นคนญี่ปุ่นนะฮะมาถึงทุกวันนี้เขื่อนอันนี้ก็ร่วม 40 ปีที่แล้วครับ 40 ปีที่แล้ว
40 ปีที่เพราะว่ามัน
ที่ไม่ค่อยหนาวนะฮะคือหนาวสุดจะไม่ติดลบเต็มที่ก็อาจจะ 6 หรือ 7 หรือปีนึงอาจจะแค่ 10 องศา
ที่ real time หรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นฝั่งฮอกไกโดเขื่อนทางโน้นสมมตินะฮะเขาก็จะมีเครื่องครับที่ทำความร้อนคือให้ คือทำคือมันจะได้10ใช่ไหมโดยเฉลี่ยเขาก็จะปล่อยแบบนั้นครับ
ก็เป็นกล้องครับ
ก็คือเขาอาจจะไม่ทำแต่เขาพยายามทั้งปีครับ23ถึง24องศาคุมอุณหภูมิไว้เก็บครับตัวประตูปิดเปิดครับผม ข้างบนอันนี้นะครับที่ว่า 18 17 คือตัวเขาเรียกอะไรครับควบคุมน้ำคือปล่อยเข้าเมืองนางาซากิไปให้ผู้คนบริโภคอะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
น้ำที่ไหลลงจากเขื่อนครับเข้าตัวนี้ครับ ตัวนี้แล้วก็ปล่อยไปทางซ้ายอะครับ ก็คือปล่อยเข้าตัวเมืองครับนางาซากิ คือใช้ญี่ปุ่นโดยเฉพาะครับที่เขาผลิต
encoder ใช่ไหม
น่าจะเป็น
สมองกลใช้ก็เทคโนโลยี
ใช่ครับแล้วก็ใช้กดอย่างเดียวครับ
ตัวเนี้ยจะเปิดเท่าไหร่ แต่ของบ้านเราก็มีเหมือนกันแต่เราใช้ของจีนพอใช้ของจีนพอเวลาไฟมันตัดเปิดอะไรก็มีปัญหาแต่ของเขาก็ไม่มีปัญหา
ก็มี2ประตูครับ
มันมีตัวข้างบนกับตัวข้างล่าง
สองบานเกต
แต่ของเขาไม่มี
こっちの1号と2号でこっちだけ開けてます。
ตัวนี้ปิดครับ
そっちは閉め
เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นะฮะที่วัดนะครับใช่ครับที่วัดนะครับ
ส่งมาทางท่อ
ปล่อยตะกอน
ตะกอน
แรก
อ๋อจากเมื่อกี้
ใช่ครับจากเมื่อกี้ครับปล่อยไปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับบ่อก็จะมีความลึกอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ
ตะกอน
พอดีค่อย
มีใบอยู่ข้างหลังมีใบอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่ครับมีอะไรวิ่งข้างล่างครับคือเขาดูดตะกอนลงไปฮะหรือขยะครับที่ติดกับน้ำนะฮะสีกระปกก็เลยทำให้เป็นฟองเล็กๆครับแล้วก็ปล่อยมากักตะกอนตรงนี้อีกทีหนึ่งครับก็จะมีเครื่องดูดตะกอนนะครับ
พี่ดูดขึ้นแท้งดูก่อน
ไม่ได้ดูดเหรอ
ดูดไหมเมื่อกี้ผมมองไม่ได้ดูดครับ
บอดี้
นี่เรามาดู
อ๋อ
เป็นท่อนี้มา แยกลง ผ่านท่อนี้
飲めるか飲めないのか、中の機械みたいにはあります。มีครับเครื่องครับเคยใช้เครื่องของ
ここにはないですけど、まだ別のところに
คือสถานที่ตรงนี้ไม่มีเครื่องตรงนั้นครับผมแต่ จุดอื่นที่ปล่อยน้ำมี
แสดงว่าจากเขื่อนมาก็มาลงตัวนู้นก่อนไอ้ถังแล้วก็ค่อยลงมาข้างล่างแล้วก็ต่อมานี่
ต่อมานี่แล้วตัวนั้นมันก็จะประสานกับตัวนี้ว่าพอไม่พอตัวนี้จะเป็นตัวเปิดมากเปิดน้อย
ตัวนี้แล้วคือจาก
สูงเยอะไงนี่มันใส่แล้ว มันต้องไม่ต้อง
น้ำไปใช้
ด้านล่างมันตะกอนตะกอนหนักมันอยู่ด้านล่าง
แดดด้วยไง人口によって43
ใช่
ครับ
ใช่มันต้อง
ในแถบ
เป็นล้าน
รอบๆ
12 ตัน
ใช่หรือ400,000นะ
มันต้อง